พาเข้าครัวพี่น้อง พาเข้าครัวมื้อนี้สิหมก หมกหน่อไม้ ส่วนผสมของเฮากะ ปลาร้า น้ำปลา ผงนัว แล้วก็ แป้ง แป้งข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเบียร์น่ะพี่น้องที่เฮาตำผสมกับบักพริก ใบแมงลัก หอมแดง น้ำยะนาง เห็นบ่พี่น้องอืม ส่วนผสมของเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาผสมกันพี่น้องบัดนี้ ใส่หอมแดงเข้าไปเลย เฮาใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วเฮาจังมาเอาช้อนคนพี่น้อง แล้วก็แป้ง ใส่ปลาร้า จับปุ๊บเลยเด้พี่น้อง ย่านข้อมือแหงบ่แข็งมือข้างซ้าย เอ้อเอาข้างขวาดีกว่า ย่านมันบ่นัวใส่สามช้อนเลย น้ำปลา ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเพิ่นว่า แล้วก็ ใบแมงลักเอาไว้นี่ก่อน น้ำเยอะนางเด้อพี่น้องสิกรองเอา คั้นขยำแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดหมกหม้อ หมกหม้อหรือว่าหมกไก่ใบตองเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่นุสิหมกใส่ใบตอง คนเข้ากันก่อนบัดนี้ หน่อไม้นี่เราต้มแล้วเด้อพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้าน หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ มันแล้วก็รู้สึกว่า เจ้าของกลืนน้ำลายแล้ว ได้สิได้ยินเสียงหลานน้อยเด้อพี่น้อง สุดท้ายก็ใบแมงลัก เป็นอันว่าเราผสมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่า ผู้ใดสิไปหมกหม้อก็ได้ ผู้ใดสิหมกใส่ใบตองก็ได้ เดี๋ยวแม่นุสิชิมเบิ่งก่อนมันนัวบ่ คันบ่นัวเราก็สามารถปรุงเพิ่มเข้าได้ อืม บ่นัวปานใด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมสิเสียบหมก นัวเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้าชมคลิปเด้อจ้า